สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดสัมพานอีกแล้ว
มังกร
วัดมังกรท่านผู้ชมพาทุกคนมาขอโชคอีก ที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นไงพีเอส
ปังปัง
ปังตั้งแต่
หวยลาวแล้วครับ
หวยลาวตำลาว
หวยลาวตำลาว
ลงคลิปนี้ไปปุ๊บหวยลาวเข้าสามตัวเลย
หวยลาวเข้าเลยสามตัวสามตัวโต๊ะเลยนะ เราได้
ก็คือมันเป็นศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งอ่า
หวยเราอะได้ศูนย์เก้าหนึ่ง
ใช่ใช่หวยเราได้ศูนย์เก้าหนึ่งหวยลาวออกเก้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์
ใช่ เก้าหนึ่งศูนย์
ได้
ซึ่งเข้านะท่านผู้ชมเนาะก็
แล้วก็ไปออกหวยไทยเก้าหนึ่ง
หวยไทยเก้าหนึ่งด้วยนะครับก็ตรงนี้ต้องบอกว่า
โอ้โห ถล่มทลายมาก
คือมันมันมันผิดคาดตรงนิดนึงที่ตัวที่เราเห็นเลขเจ็ดเนี่ย คือพี่เอสเขาได้เห็นเป็นศูนย์เก้าหนึ่งผมเห็นเป็นศูนย์เก้าสี่เนาะก็คือตัวสี่ผมก็ไม่เห็นเป็นเจ็ดเหมือนกันแต่พี่เอสก็เห็นหนึ่งก็ไม่ได้พูดว่าเป็นเจ็ดเหมือนกัน
เออใช่ ใช่ อืม ใช่ใช่
ไม่งั้นมันสามารถที่จะเข้าสามตัวเลยด้วยกันเนาะ
เออแต่ว่าเข้าลาวสามตัวนี้ก็สุดยอดแล้วนะ
อืมเข้าลาวสามตัวเข้าไทยสองตัว
สามตัวเลยนะเออ เข้าไทยสองตัวใช่ครับ
วันนี้พาทุกท่านมาขอโชคอีกแล้ว
งวดที่แล้วเราบอกว่า เราเราบอกว่าเราไม่เราเบื่อแม่เบื่อน้ำแดงแล้วจะเอาน้ำอื่นวันนี้เราก็เอาน้ำอื่นอีกอันนี้เอาสีฟ้าเลย
อืม เดี๋ยวเราน้ำสีฟ้านะครับไหว้แม่มาไหว้ขอกับแม่อีกรอบนี้จะเป็นยังไงท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมนะถ้าเห็นคลิปนี้ต้องเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยเนาะอาจจะเป็นหวยลาวก็ได้
ใช่
คือท่านผู้ชมเห็นเลขของเราเนี่ยตามสามรอบ เดี๋ยวรอบนี้จะคือถ้าเห็นตัวไหน อ่าจุดที่สวยๆก็คือเน้นไปเลยตัวนั้นเนาะแล้วก็ตามสามรอบ
แต่งวดที่แล้วก็เน้นเน้นอยู่ตัวเดียวผมก็เน้นอยู่ตัวเดียวคือศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งอยู่ตัวเดียว
ใช่แล้วก็มี คือทุกทุกจุดอะก็ได้เห็นอยู่ประมาณประมาณเลขนี้เลขเดียวเลยพี่เห็นสองสองจุดตรงนี้กับริมฝั่งนู้น
เออจุดใช่ ใช่ ใช่ ก็เลขเดียวกันศูนย์หนึ่งเหมือนกันใช่
เป็นศูนย์เก้าหนึ่งเหมือนกัน เนาะเออไปท่านผู้ชม ไหว้
แต่ว่าที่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 ไทยไม่ปังไม่อ่าอ่าไม่ไม่โดดเด่นมากเพราะว่าเราคิดว่ามันออกลาวไปแล้วเราคิดว่ามันจะไม่มาไทยไงสุดแล้วมันก็ต้องมาทั้งลาวทั้งไทยเลยใช่
เราก็ไม่ได้เน้นอยู่แล้วว่ามาลาวหรือมาไทยเนาะ
ใช่ใช่แล้วงวดที่แล้วที่เราเน้นตัวเก้าที่เราเห็นเก้าหนึ่งเราชอบเพราะว่าวันนั้นพี่มงฝันพอดีมั้งว่า
เพราะว่า ใช่ใช่ฝันเรื่อง
ฝันว่ารถไฟไหม้
รถผมมันจะทะเบียนหกเก้าหนึ่งมั้ง
มันเก้าหนึ่ง ใช่ใช่
ใช่ไหมหกเก้าหนึ่งท่านผู้ชมเนาะ
ใช่
แล้วก็เลยบอกว่าเออคุยกันว่าทะเบียนรถอะ เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งใช่
เออก็ไปก็เข้าเนาะ
เดี๋ยวเราไปทำขอ
ไปเดี๋ยวเราไปไหว้แม่กัน
มาแม่กันครับ
อุ้ยนี่ใครจุดไว้วะเนี่ย หกเจ็ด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 เก้าเลยอะ
เดี๋ยวเราอธิษฐานจิตนะกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะเคียนเนาะ
เดี๋ยวเรามาไหว้กันนะผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราส่องเลขกันนะ
สาธุนะโมสามจบครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ฉันนาง
ฉันนัง
ปฏิคิทะปะคิติปามิ
ปฏิขิปามิ
ลุกขมูลิกังคัง
ลุขมูลิกังลิกังคัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ ท่านผู้ชมเราเดี๋ยวเราไปขอโชคขอลาภกับแม่เนาะก็ขอให้ เดี๋ยวบอกแม่ก่อนแล้วกันนะสาธุวันนี้คนสองเลขกับบ่าวเอสคนใหม่มาขอโชคขอลาภอีกนะครับก็หวังว่ารอบนี้จะทำให้ลูกที่มาสื่อในวันนี้ก็ขอให้เห็นเลขชัดๆแล้วก็ให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้รับโชคด้วยแม่เด้อสาธุ ท่านผู้ชมก็อาจจะ เล็งเลขไปพร้อมกับเรานะเออว่าตรงไหนจะมีเลขอะไรบ้าง
เอาให้ใส่หนึ่งบาทอ่ะ
มีปะล่ะ
มี
ตรงนี้เป็นที่ใส่ก็คือไม่มีเหรียญบาทอ่ะ
มีอ่ะ
คนละบาท
คนละบาท
สาธุเขาเรียกว่าใส่บาตร เนี่ยใส่บาตรก็เลยต้องใส่แค่หนึ่งบาท
โอ้แต่วันนั้นน่ะเราส่องให้สองจุด หกสี่ก็ไปออกลาวเลยนะ
เราหกสี่ออกเลยเหรอ
ออกด้วยออกก่อนเลยไง
อ๋อ
เออ หกสี่ออกก่อนเลยแล้วก็มาออกศูนย์เก้าหนึ่งเอ้ยก็อ่าอะไรนะเก้าหนึ่งศูนย์
ตรงไหนพี่เอสวันนั้น
ตรงกลางเลย เก้าศูนย์หนึ่ง
ตรง มองไม่เห็นแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหนวะ
อืม
ที่แถวนี้นะวะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
จำไม่ได้ท่านผู้ชมอยู่ในแนวนี้เลย อันนี้จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
ค่อยมาก่อนสิแล้วค่อยพอขากลับแล้วค่อยกลับ
หาไม้มาใส่เอาไม้มาเสียบตรงนี้อัน
อืม
ไม่รู้ใครเอามา เจอยัง นี่ไงเจอแล้วนี่ไง นี่ท่านผู้ชมตรงนี้นี่ครับที่เราที่ผ่านมานี่ อันนี้เนาะเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์เก้าหนึ่งเนาะแต่ผมก็เห็นตรงนี้ท่านผู้ชมผมกลับเห็นเป็นสี่นะแต่วันนี้ทำไมมองเป็นเลขเหมือนเลขเจ็ดเหมือนกันเนาะ ลงมาเหมือนเลขเจ็ดเหมือนกันเนาะ นี่เป็นศูนย์ใช่ไหมล่ะศูนย์ ศูนย์เก้าสี่แต่จริงๆเนี่ยมันก็คล้ายเลขเจ็ดอยู่แต่ผมก็ปากหนักไม่ได้พูดเนาะพี่ก็เห็นตรงนี้เป็นเลขหนึ่งก็
ใช่
มันก็มองเป็นเลขเหมือนเลขเจ็ดอยู่นะ เห็นไหมตัวเนี้ยเหมือนเลขเจ็ดอยู่ เนาะก็ตรงนี้แหละท่านผู้ชมที่ว่าเป็นที่มาของว่าเลขเข้าเก้าหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งเนาะจุดนี้นะครับ เลขเข้านี่เลขเก้ากับเลขหนึ่งนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวดูรอบนี้จะเป็นยังไงเนาะถ้า ท่านผู้ชมก็ลองติดตามคลิปวิดีโอของเราแล้วกันเนาะว่าเราจะเห็นเลขตรงไหนจุดไหนไปฝากนะครับเดี๋ยวเรายืนเล็งสักครู่ก่อนนะท่านผู้ชม เนี่ยไปดูกันก่อน มันต้องหาให้เจอสักจุดหนึ่งก่อนท่านผู้ชมมันถึงจะแบบเห็นตัวอื่นขึ้นมานะ อ๋อนั่นไงเจอแล้วทุกคน เจอแล้วครับตรงนี้ เห็นไหมพี่เห็นยังมาตรงนี้มาตรงนี้นี่ท่านผู้ชม อยู่ตรงนี้ เห็นไหม เดี๋ยวผมชี้ให้ทุกคนดูนะ นี่ตรงนี้ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับนี่ เลขห้าหรือเปล่า แต่เห็นตัวเดียวอยู่นะตอนนี้ยังเห็นตัวเดียวนะขึ้นมาตัวเดียวพี่ต้องเห็นตัวอื่นปะเลขห้าตัวนี้ เห็นไหมเห็นตัวอื่นปะ
ไม่เห็น
แต่เห็นห้าชัดท่านผู้ชมเห็นห้าชัดเห็นหรือยังตอนนี้ เหมือนห้าเก้าหรือห้าศูนย์ไม่แน่ใจเห็นไหม ห้าเก้าหรือห้าศูนย์ อย่าบอกยังไม่เห็นเลย มามุมดิ มาฝั่งนี้ เห็นปะเนี่ย ห้า ห้าเก้าป่ะ ห้าเก้าป่ะอีกเลขเก้า ห้ากับเก้าป่ะ แต่ตัวนี้ก็ดำๆเหมือนเลขเก้าเหมือนกันนะห้าเก้าป่ะห้าเก้า เห็นไหม นี่ ห้าศูนย์หรือห้าเก้า แต่ตัวเนี้ยมันก็ตัวใหญ่ๆเหมือนกันน่าจะเหมือนเลขเก้าเหมือนกัน ถ้าเป็นออกเก้าเก้าเลยนะห้าเก้าเก้าเหรอ ห้าเก้าเก้าเหรอ สาธุสาธุปังปังเด้อสาธุแม่สามตัวเลยนะ เราเทียเลขทูบเรา ต้องบอกว่าไม่เข้านะทุกคนตรงนี้นะครับ หกหกอะเข้าไหมวะหกหกน่าจะเข้าหวยเราอยู่
เห็นอันนี้เป็นห้าเจ็ด ตัวขาว
จุดทูบเลขมงคลไว้ก่อนนะ อันนี้มีคนจุดทิ้งไว้ท่านผู้ชมนะเป็นเจ็ดเจ็ดหกนะเจ็ดเจ็ดหกแต่น่าจะออกไปแล้ว เป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดได้นะ
เนี่ยเห็นตัวขาวตัวเนี้ยเป็นห้าเจ็ดเลยเนี่ย ห้ากับเจ็ดเนี่ย
ชมสาธุสาธุแม่ดลบันดาลโชคลาภให้แก่ เอฟ ซี ทางบ้านและลูกหลานเด้อแม่เด้อสาธุสาธุปังปังตามตัวเด้อ ท่านผู้ชมอาจจะได้รับโชคก็ได้นะครับลองดู รอบใหม่เนาะสาธุสาธุปังปัง เดี๋ยวเราจะจุดธูปทิ้งไว้ก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปส่องเลขกันกับแม่ตะเคียนต่อนะครับ ไปดูกันครับ
อันนี้กำลังส่องแม่ตะเคียนวัดสามพรานอยู่นะครับ โอ้โห แสงเข้าสะท้อนจนไม่เห็นเลขเลย อ๋อ อันนี้เป็นหกนะครับ หกตรงนี้เหมือนสี่แล้วก็นี่เหมือนศูนย์หรือเป็นหกกับหก สองตัวนะ หกสี่หก แดดแยงมากเลย ทำให้ไม่เห็นอะไรเลย กระจกเป็นฝ้าหมดแล้ว
โอ้ เล็งจนปวดลูกตา มองไม่เห็นนะ อ่ะถ้าใครเห็นจุดนี้ท่านผู้ชมมันในจุดตรงนี้นะก็ลองตีมาแล้วกันว่าเป็นเลขอะไรนะผมเห็นเป็นเก้าศูนย์ เก้าศูนย์สองนะคิดว่าหัวตัวสุดท้ายแล้วนะเหมือนคล้ายๆเลขสอง ลองดูนะทุกคน เป็นเก้าศูนย์สองก็ได้ ชัดเจน เดี๋ยวลองดูตัวอื่นก่อนเผื่อมีตัวอื่นด้วย
เห็นเป็นสี่ สี่เจ็ดหนึ่ง นี่นะครับเห็นเป็นสี่ เจ็ดหนึ่ง สี่แล้วก็เจ็ดแล้วก็หนึ่ง เลขธูปมงคลก็ออกครบแล้วนะครับ วันนี้เลขที่เราได้วันนี้เป็นเลข หามอีกแล้วเจ็ดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับ จะเห็นเป็นสามหนึ่งสามแต่พอดูเด้งดีแล้วจะเป็นเลขสี่นะโอ้นี่ไง
อืม
โอ้ทำไมมันตัวนี้กล้องชัดกว่าตัวขาตาเปล่านี่
สามสี่สาม
สามสี่
เออตัวสี่ชัดมาก
สี่ชัดมากสี่ชัดกว่าเพื่อน
เออท่านผู้ชมเห็นไหมจะเห็นตรงนี้นะสามสี่สามโอเคเนาะ
สามสี่สามไม่สามที่เจ็ดเหรอ
ไม่รู้อะมัน มันเหมือนเลขสาม เฮ้ยแต่มันมีตัวขาวๆอยู่ตรงเลขสี่ด้วยนะ
ถ้าถ้า เออ
เหมือนเจ็ดห้าสี่หรือเจ็ดห้าอะไรสักอย่าง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดีๆนะท่านผู้ชม
ดูดีๆดูดีๆ
เพราะว่าตรงวงตรงนั้นอะคล้ายๆเลข มันคล้ายๆเป็น ตรงเลขสามตัวแรกน่ะ คือมันเหมือนเป็นเลขเจ็ดตัวใหญ่
อ๋อถ้าตัวใหญ่ๆสีดำมันสามสี่สามตรงๆสามสี่สามตรงๆ
ๆสามสี่สาม ทุกคนเห็นหรือเปล่า เห็นเลยเนาะ
เห็นเห็นเห็นชัดชัดประตาเปล่าเลยชัดในกล้อง
อืม ชัดมากท่านผู้ชมสามสี่สามนะ คิดว่านี่แหละน่าจะเป็นเลขนำโชคได้เนาะ
ไม่ใช่ก็คงจะไม่กระจ่าตาเหมือนคราวที่แล้วคราวที่แล้วคือ
อืม
ศูนย์คราวที่แล้วคือศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ยแบบมันก็จะติดอยู่ในใจเลยศูนย์หนึ่งเก้า
อืม
ถามว่าเราซื้อไหมเราซื้อนะ แต่เราซื้อแต่เราไม่ได้ตัดแต่เราซื้อเราซื้อศูนย์หนึ่งเก้าจริงๆ
แต่ไม่ได้ตัด
เออ แต่ตอนที่ไปออกลาวเราไม่ซื้อไงเพราะเราจะเก็บมาซื้อไทย
ลาวสามตัวเลย
ลาวนี่ถ้าจะได้โตแต่เราไม่ได้ตัดเล่น
สามตัวเออสามตัวเลยมาสามตัวเลย
เสียดายมากอืมเสียดายเสียดาย
โอเคเนาะทุกคนเห็นแล้วเนาะ สามสี่สามหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็ก็ ก็สามสี่สามมาชัดอยู่เออก็ชัดอยู่อะ
ก็จะเป็นสามสี่สาม เฮ้ยเจ้าของเอสมันเป็นเงาลงมาทับเป็นเลขสามตัวใหญ่เลยนะตัวแรกอะ
ใช่ใช่
ลองลองขยายดิ ขยายเข้าไปดิ เห็นปะ
นี่ไงอืม
ชัดเลยอะ ชัดเลยอะทุกคนของพีเอสชัดมากเลยกล้องผมยังดูดแสงไม่เท่านั้นเลย
นี่
แต่ชัดชัดตาอยู่ โอเคเนาะ สามสี่สามเลย สามสี่เลย สามสี่สามเลย
เลขของ แม่ตะเคียนทองวัดมังกรนะครับหรือวัดสามพรานเนาะก็คราวที่แล้วที่คราวที่แล้วให้เรามา อ่าศูนย์หนึ่งเก้าเนาะก็ได้ประมาณนี้เนาะ ผมจะสุ่มให้ตรงนี้นะครับนี่ ใครสนใจนำเลขของแม่เนาะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับไปคนใหม่คนส่องเลขแล้วก็มาดูอองนะครับขอให้งวดนี้ทุกคนได้รับโชคนะครับได้รับโชคนะครับกับ แม่ตะเคียนนะแล้วก็ติดตามรับชมคลิปอื่นของเราต่อไปนะครับผมวันนี้เราลองลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ